OLED ที วี ถูกและดีมีจริงไหม รีวิวนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ เชื่อว่าความฝันของใครหลายคนนะครับ คืออยากจะเป็นเจ้าของ OLED ที วี แบบนี้นะ เพราะอย่างที่เรารู้กันเนี่ยว่า OLED เนี่ยคือจอภาพดีที่สุดณปัจจุบันนี้อยู่นะครับ แต่บางท่านเนี่ยก็ยังติดในเรื่องของราคานะครับ เพราะว่า OLED ที วี เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจึงมาแนะนำ solution นะครับ OLED ที วี ที่ให้คุณภาพที่ดีนะครับ ในราคาที่ย่อมเยาที่สุดในปีนี้ครับโดยแบรนด์ แอล จี เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าตลาดนะฮะ OLED อย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าเขามีโรงงานผลิต Panel OLED เป็นของตัวเองนี่นะฮะอยู่ที่เกาหลีเลยนะครับ แล้วก็ส่ง supply ให้กับแบรนด์ทีวีต่างๆเนี่ยเอาไปผลิตเป็น OLED ที วี ของตัวเองอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งในปีนี้นะครับทาง แอล จี เนี่ยเขาก็ได้ออกนี่ OLED ที วี นะครับรุ่นน้องเล็กนะครับราคาเพลาลงมาหน่อยนะ เอ วัน Series นั่นเอง จุดประสงค์เนี่ยก็คือทำให้หลายๆท่านเนี่ยสามารถเข้าถึง OLED ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับจริงๆเนี่ยเขาก็ยังจะมีนะฮะ OLED ที วี รุ่นพี่ที่เราเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะ สเปคเนี่ยมันก็จะถูกอัพขึ้นมาตาม step เลยนะครับเนี่ยเรียงตามตัวอักษรเลยนะครับ อย่างรุ่น บี วัน ซี วัน แล้วก็ จี วัน ครับ ทีนี้เรามาดูดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ เอ วัน เนี่ยมีทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันนะครับ ขนาดแรกเนี่ยคือ หกสิบห้า นิ้วครับที่ผมได้มารีวิวนะฮะเขามี ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็ สี่สิบแปด นิ้ว ซึ่งเป็นไซส์เล็กลงมาด้วยนะครับ หลายท่านเนี่ยก็นิยมเอาไปทำเป็นคอมพิวเตอร์มอนิเตอร์นะครับเอาไว้เล่นเกมครับ มาดูจุดแตกต่างกันบ้างนะครับ ถ้าเราเทียบกับรุ่นพี่อย่าง ซี วัน นะฮะ แล้วก็ บี วัน ทั้งสองรุ่นข้างต้นเนี่ยนะขาตั้งของเขาเนี่ยเป็นแบบ Center Stand นะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ส่วน เอ วัน เนี่ยเห็นไหมครับ ขาตั้งเป็นแบบทรงกิ่งไม้นะ อยู่บริเวณด้านซ้ายและด้านขวา ยกตัวทีวีให้ลอยขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสอดลำโพง soundbar เข้าไปได้นะครับ โดยที่มันไม่บังตัวหน้าจอทีวีด้วย และขึ้นชื่อว่า OLED นะครับระดับความบางเนี่ยเอาตรงนะ ก็ถือว่าบางที่สุดนะครับในบรรดาทีวีด้วยกันทั้งหมดเลย มาดูด้านข้างกันได้นะครับ เห็นไหมครับ บางเฉียบเลยนะฮะ ทีนี้เราพลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้าง มาดูพอร์ตช่องต่อนี่เขาให้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มา สาม ช่อง มีช่องต่อ ยู เอส บี ช่องต่อ antenna นะครับ ไว้เสียบดูช่องดิจิตอลทีวีต่างๆ LAN นะครับ Optical Out แล้วก็มีช่องต่อ Headphone นะหูฟังแบบแจ็ค สามจุดห้า ด้วยส่วนการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ก็รองรับทั้ง Wi-Fi และก็ Bluetooth และนี่คือ แอล จี Magic Remote นะครับ เป็นรีโมทคอนโทรลตัวเก่งของ แอล จี นี่แหละนะครับ ข้อดีคือมันใช้งานง่ายมากๆนะครับ เนี่ยมันเป็นลูกศรแบบนี้คล้ายๆกับ Air Mouse นะครับ เราแกว่งไปแกว่งมานะครับ อยากจะเข้าแอปไหนเนี่ยเราก็แค่เลื่อนนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย เออ อันนี้ใช้งานง่ายจริงๆครับ และความพิเศษของปีนี้นะครับ คือเขามีการดีไซน์นะครับแบบใหม่หมดเลยนี่เห็นไหมผมคลิกให้ดูด้านข้างนะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นแบบ ergonomic design อ่ะเห็นไหมมีการปรับเว้านะครับ โค้งด้านหลังตรงนี้ด้วย เพื่อที่ว่ามันเข้ากับอุ้งมือของเราเนี่ยนะฮะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ จับถนัดมือมากยิ่งขึ้นครับ มาดูเรื่องภาพกันบ้างนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับเลยนะว่า OLED ที วี เนี่ยก็คือเทคโนโลยีจอภาพที่ให้คุณภาพของภาพดีที่สุดในปัจจุบันนี้อยู่นะครับ ด้วยเหตุผลหลักๆเนี่ยคือตัวเม็ดพิกเซลของเขาเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเป็นจอ สี่ เค ถูกไหมครับ ก็มีถึง แปดจุดสาม ล้านพิกเซล คือทุกเม็ดพิกเซลเนี่ยมันสามารถเปล่งแสงได้ด้วยตัวเองนั่นเองอ่าแบบนี้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องใช้หลอดไฟ backlight นะที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยในการเลี้ยงภาพให้สว่างตรงกลางนะครับทำให้ไม่มีแสงลอดแสงรั่วเนี่ยเมื่อเจอฉากดำแบบนี้เห็นไหมภาพดำสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วย nature ของมันแท้ๆเลยนะครับ ระดับความสว่างสูงสุดที่เขาทำได้นะก็สูงถึง หกร้อยห้าสิบ nit นะครับพร้อมขอบเขตสีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม ฉะนั้นเนี่ยคือเนื่องจากภาพดำสนิทนะครับถ้าเราดูในห้องมืดแล้วด้วยเนี่ยแสงสีสวยและมีความเจิดจรัสขึ้นมาเลยนะครับ แต่มันก็มีจุดต่างอยู่นะครับ คือถ้าเป็นพวกรุ่น ซี วัน ที่เป็นรุ่นพี่เนี่ย panel ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็น panel แบบ glossy ครับ ก็คือเป็น panel ที่มีความมันเงาสูงนะครับ ส่วนรุ่น เอ วัน เนี่ยจะเป็น panel แบบ semi gloss นะครับ ก็จะมีการลดความมันเงาลงมานะครับ ฉะนั้นในเรื่องความฉ่ำวาวของภาพเนี่ยมันอาจจะเพลาลงมากว่ากันสักครึ่ง step อะ แล้วก็ชิปประมวลผลที่เขาใช้นะครับก็คือ Alpha เซเว่น Generation ที่ สี่ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดที่ผมชอบนะครับ คือเขามีโหมดภาพสำเร็จรูปที่ใช้งานง่ายนี่ผมใช้ Magic Remote กดให้ดูเลยนะครับ เราสามารถเลือกปรับใช้นะครับ เข้ากับคอนเทนต์ที่เรากำลังดูอยู่ได้เลย และโหมดภาพที่ผมแนะนำนี่ครับ โหมด Film Maker นะครับ แปลตรงตัวเลยนะครับ โหมดที่ถูกปรับจูนโดยผู้ผลิตภาพยนตร์นั่นเองนะครับ ให้แสงสีที่มีความถูกต้องนะครับ โทนภาพโทนเดียวกับโรงหนังนะครับ ดูแล้วสบายตาด้วยนะ ยิ่งดูในห้องมืดเนี่ย ภาพถือว่าดีเลยนะครับ ตรงตามต้นฉบับครับ แล้วก็ความเทพของรุ่นนี้นะครับ คือความถูกต้องแม่นยำของสีสันนะครับ ในโหมด Filmmaker เนี่ย ค่า Delta E นะครับ ซึ่งเป็นค่าระบุว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยนะ มัน Error หรือว่าค่าสีผิดเพี้ยนมากน้อยเท่าไหร่ มันต่ำเพียง หนึ่งจุดสี่ เท่านั้นนะครับ จัดว่าอยู่ในระดับอ้างอิงเลยก็ว่าได้นะครับ ประมาณว่า เฮ้ย เราแกะกล่องนะ เจ้า OLED เอ วัน ออกมาตั้งปุ๊บ ปรับโหมดภาพเป็น Filmmaker ปั๊บ ภาพถูกต้องทันทีนะครับ ใช้โหมดนี้ได้ฟันธงครับ และถ้าท่านดูหนังนะครับ จากแอปอย่าง Apple tv หรือ Netflix แบบนี้นะครับ เขาก็รองรับมาตรฐานภาพและเสียงขั้นสูงสุดเลยนะครับ อย่าง Dolby Vision นะ แล้วก็เสียงแบบ Dolby Atmos นะครับ โดยเฉพาะ Dolby Vision นะ ปีนี้เนี่ยเขารองรับ Dolby Vision แบบ ไอ คิว ด้วยเห็นไหม มีคำว่า ไอ คิว ต่อท้ายมา กล่าวคือเขาใช้เซ็นเซอร์นะครับในการตรวจจับสภาพแสงภายในห้องนี่ แล้วก็สามารถปรับภาพ Dolby Vision ของเราเนี่ยนะให้มืดหรือสว่างนะครับ สอดคล้องแล้วก็เหมาะสมกับสภาพแสงภายในห้องแบบอัตโนมัตินั่นเอง สำหรับการเล่นเกมนะครับ จริงๆเนี่ยกับ เอ วัน เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ แต่ต้องยอมรับว่าสเปคบางอย่างเนี่ยมันจะมีย่อหย่อนลงไปจากรุ่นพี่อย่าง ซี วัน บ้าง เพราะ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับ รองรับสัญญาณภาพสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ จะไม่รองรับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนพวกรุ่นพี่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามบางท่านบอกเฮ้ยอยากจะเล่นเกมแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อ่ะ เออ ทำยังไง คำตอบคือ เอ วัน ก็ยังทำได้นะครับ นี่มันมีโหมดลับของมันอยู่ เพราะจริงๆเนี่ยคือ panel ของเขาเนี่ยรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องไปปรับ resolution นะฮะ หรือว่าความละเอียดภาพเนี่ยจากเครื่องเล่นเกมของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation ห้า หรือ Xbox Series X เนี่ย ดาวมันลงมาให้เหลือ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี ครับ แล้วถ้าเนี่ยถ้าเกมมันรองรับนะครับ เราก็สามารถปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมภาพต่อวินาทีได้ เวลาเราเล่นเกมแบบแนวพวก เอฟ พี เอส ต่างๆ หรือว่าที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ย มันก็จะลื่นขึ้นด้วยครับ นี่เห็นไหมโชว์เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมภาพต่อวินาที และโหมดภาพที่ผมกดขึ้นมานะครับ เรียกว่าโหมด Game Optimizer ครับ เป็นโหมดสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ผมลองกดเข้าไปให้ดูแบบนี้นะครับ มันจะดูสถานะภาพนะครับ แล้วก็ช่วยปรับจูนภาพต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ให้เราเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นด้วย นี่เห็นไหม โชว์พวก frame rate ต่างๆนะครับ ว่า low latency ด้วยนะครับ แปลว่าตอบสนองนะ ต่อคำสั่งจอยได้ไวนะครับ lag น้อยนั่นเองนะฮะเขายังมีโหมดภาพสำเร็จรูปย่อยนะครับสำหรับการเล่นเกมเนี่ยแต่ละประเภทเกมเนี่ยให้เราเลือก matching ได้ด้วยนะครับ อย่างถ้าเราเล่นเกมแบบโดยทั่วไปเนี่ยเป็นโหมด standard ก็ได้นะครับ หรือถ้าไหนเล่นเกมยิงปืนนะครับแบบ เอฟ พี เอส เนี่ยก็สามารถปรับเป็นโหมด เอฟ พี เอส ได้ มันจะช่วยยกระดับนะ พวกเปิดเผยรายละเอียดในที่มืดเนี่ยให้เปิดสว่างมากยิ่งขึ้น เห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นด้วยครับ เลื่อนลงมาต่อนะครับ มีโหมดถนอมสายตาด้วยนะ Reduce Blue Light แปลตรงตัวเลยนะครับ ลดพวกแสงฟ้าลงนะครับ ที่มักจะทำร้ายสายตา นี่ มันก็มีเลเวลหนึ่ง แล้วก็รวมถึงเลเวลสอง แบบนี้ เห็นไหมจะปรับภาพให้เป็นโทนอบอุ่นสบายตามากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าเราเล่นเกมนะครับในห้องมืดเป็นระยะเวลานานนะ แนะนำนะครับ ให้ลดแสงฟ้าแบบนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ นี่อ่ะผมลองเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ มีเมนู Color โอ้ เราสามารถเลือกปรับแต่งสีสันต่างๆเนี่ยของเมนูของเราได้นะครับ ให้เหมาะกับสไตล์ของเรา นี่อ่ะผมลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้มันเป็นสีม่วงอยู่ถูกไหม ผมลองปรับเป็นสีเขียวซิ เหมือนเครื่องเล่นเกม Xbox อ่ะ กดเข้าไป นี่ เห็นไหมเป็นสีเขียวแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบบอกเฮ้ยมันดูกรีนไป เออ นะฮะ เราลองปรับเป็นสีส้มก็ได้ อ่า เพิ่มความจี๊ดจ๊าดขึ้นมาครับ ส่วนถ้าเราใช้โหมด Game Optimizer นะครับ มันจะช่วยลดค่า Input Lag เนี่ยให้เหลือประมาณ แปด millisecond เท่านั้นนะฮะ กับสัญญาณภาพแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ถือว่าตอบสนองต่อคำสั่งจอยได้ไวที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ โดยรวมนะครับ Oled เนี่ยก็คือ Oled อยู่วันยังค่ำนะครับ ให้คุณภาพของภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ทั้งระดับความดำแล้วก็ contrast นะครับ ที่ดีกว่า แอล อี ดี แทบทุกตัวในท้องตลาดนะครับ แล้วก็อีกจุดเนี่ยที่ต้องขอชมเชยนะครับ คือถ้าเราดูในห้องมืดเนี่ย พวกแสงสีต่างๆเนี่ยก็มีความเอิบอิ่มเจิดจรัสขึ้นมาเลยนะครับ แถมให้มุมมองรับชมเนี่ยถือว่ากว้างมากๆด้วยนะครับ อย่างถ้าผมเนี่ยไปยืนเฉียงๆนะครับ แล้วมองทะแยงเข้ามาแบบนี้นะครับ สีสันเนี่ยมันก็ยังคงความสดอิ่มไว้ได้ดีอยู่ ทำให้เราสามารถนั่งรับชมนะครับได้ทุกมุมนะครับภายในบ้านเลย แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็จะมีบางจุดเนี่ยที่ย่อหย่อนกว่ารุ่นพี่ลงมานะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือเขาไม่ได้รองรับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยมันก็จะมีระดับความมันเงาที่น้อยกว่าครับ ส่วนเรื่องระบบเสียงนะครับเขาให้ลำโพงนะครับเป็นแบบสเตอริโอ สอง Channel เนี่ยยิงเสียงลงล่างแบบ Down Firing นะครับกำลังขับเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับคุณภาพเสียงเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์พอดีคำนะก็ถือว่ามีน้ำหนักขึ้นมานะครับใช้ฟังได้นี่ แต่ถ้าท่านไหนเนี่ย plan นะครับอยากจะอัปเกรดเนี่ยมีลำโพง soundbar เข้าไปร่วมด้วยเห็นไหมว่าถ้าเราตั้งเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไม่บังหน้าจอด้วยนะครับและเขาก็ยังรองรับเสียง Dolby Atmos นะเนี่ยส่งผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ด้านหลังนะครับมายังลำโพง soundbar ได้เลย อย่างสุดท้ายละมาดูระบบบริการ Smart ที วี กันบ้างครับนี่ ผมกดปุ่ม Home เข้าไปนะครับนี่คือหน้าตาของ WebOS เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ล่าสุดเลยครับจะสังเกตได้ว่าหน้าตาเมนูเนี่ยเขาขึ้นมาเต็มเลยนะจะต่างจาก WebOS เวอร์ชันก่อนนะครับที่ว่าขึ้นมาเป็นแถบด้านล่างเท่านั้นนะครับ ขึ้นชื่อว่า WebOS นะครับถือว่าเป็นระบบบริการ Smart ที วี ที่ผมว่าใช้งานง่ายที่สุดนะฮะในบรรดา Smart ที วี ทุกแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยด้วย แอล จี Magic Remote แบบนี้นะครับที่เป็นลูกศรเนี่ยเป็น cursor แบบเนี้ย cursor mouse นะครับ เราจะเข้าแอปอะไรเนี่ยอ่านะครับไม่ต้องมานั่งกดขึ้นลงซ้ายขวานะครับเราเลื่อนแล้วคลิกเข้าไปได้เลยนี่อย่างผมอยากจะเข้า Apple tv แบบนี้ กดคลิกเข้าไปโอ้เข้ามาที่หน้า Apple tv เลยนะฮะว่องไวมาก และพูดถึง Apple tv นี่ ผมขอแนะนำนะครับถือว่าเป็นสิทธิพิเศษนะครับสำหรับนะเจ้าของ แอล จี Smart ที วี นะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นต้นไปนี่ผมกดเข้ามาที่หน้ารวมแอปนะครับคือทาง แอล จี เนี่ยเขาให้สิทธิพิเศษนะครับให้เราสามารถดูนะฮะ Apple tv เนี่ยที่เป็นบริการ Apple tv Plus นะครับฟรีไปเลย สาม เดือนนี่ครับผมลองกดเข้าไปดูนะเดือนละประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนี่แหละเขาก็จะมีพวกหนังซีรีส์นะครับที่เป็น Original Content เนี่ยของทาง Apple เนี่ยรวบรวมเอาไว้นะครับเนี่ยอย่าง Tom Hanks เรื่อง Finch แบบนี้นะครับก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับเข้าไปสแกนนะครับ คิว อาร์ Code แบบนี้นะอ่าแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยเพื่อรับสิทธิ์ครับ ส่วนแอปที่มีเนี่ยท่านเน้นเป็นสายดูหนังแล้วก็ซีรีส์นะครับก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบครันนะเนี่ยอย่างพวก Netflix YouTube นะครับ เอช บี โอ Go นะครับ Apple tv นะครับ พวกสายซีรีส์เอเชียเนี่ยมีวิวด้วยนะเอาไว้ดูซีรีส์เกาหลีนะครับสีเหลืองๆแบบนี้ แล้วก็ซีรีส์จีนนะครับก็มี iQIYI นะครับซึ่งแอปเนี่ยผมใช้ดูอยู่ประจำในตอนนี้นะครับเพราะว่าผมกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมีอนิเมะญี่ปุ่นให้ดูด้วยนะครับอย่าง Dragon Ball Super นี่ผมไล่ดูอยู่นะครับเห็นโงกุนเนี่ยแปลงร่างเป็น Ultra Instinct เนี่ยโหเท่มากๆเลยนะ หรือการ์ตูนอย่าง One Piece เนี่ยก็มีนะครับสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็ฟรีด้วยนะ แต่ก็มีบางแอปที่เขายังไม่มีนะครับ อย่าง Disney Plus Hotstar เนี่ยเห็นว่ากำลังไปดีลมาลงอยู่นะครับ ต้องอดใจรอสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังมีทางเลือกในการรับชมแอปนี้ได้นะครับ คือท่านไหนเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถืออย่าง iPhone อยู่นะครับ สามารถเปิดแอป Disney Plus Hotstar นะครับ แล้วก็โยนเข้าไปเล่นแบบไร้สายผ่านฟีเจอร์ AirPlay ได้ครับ นี่เห็นไหมรองรับการเชื่อมต่อกับ iPhone ด้วย หรือจะดูผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท hotstar นะฮะ ดอท co ดอท th เข้าไปดูโดยตรงก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ คือท่านไหนเนี่ยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะฮะของแบรนด์ แอล จี ที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ รองรับแอป แอล จี ThinQ ผมแนะนำให้เลื่อนลงไปที่เมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ เรียกว่า Home Dashboard นะครับ เป็นเมนูนะครับที่เปลี่ยนทีวีเนี่ยให้เป็นนะศูนย์กลางในการควบคุมเปิดปิดแล้วก็สั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะของแบรนด์ แอล จี เองเนี่ยอย่างผมสามารถ search นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับพวกนี่นะฮะพวกเครื่องฟอกอากาศ พวกเครื่องซักผ้าต่างๆเนี่ยแล้วก็กดสั่งงานเปิดปิดได้เลยครับ อ่าและสุดท้ายนะครับเขาก็ยังรองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงด้วยนะครับ ได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับ ถ้าอยากสั่งภาษาไทยเนี่ยก็ปรับเมนูเป็นภาษาไทยนะ ส่วนถ้าจะสั่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ ใช้เมนูเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับ โดยที่รีโมทคอนโทรลของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับรูปไมโครโฟนอยู่นะครับ กดค้างแล้วก็พูดลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ เพิ่มเสียงเป็น ห้าสิบ นี่เขาถามว่าเฮ้ยเพิ่มเสียงเป็น ห้าสิบ ใช่หรือไม่ตอบใช่ อ๋อ ห้าสิบ แล้วเห็นไหม อ่ามาดูภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ Open Netflix โอ้โหสำเนียงดีไง นี่มาดู
Okay, I'll go to Netflix app.
โอ้นี่โยนเข้า Netflix เลยนะครับ อันนี้ก็ไปลองประยุกต์ใช้กันดู สำหรับราคาเปิดตัวของ แอล จี OLED เอ วัน ไซส์ หกสิบห้า นิ้วจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนไซส์อื่นๆนะอย่าง ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็ สี่สิบแปด นิ้ว ผมขึ้นให้ตามนี้เลยครับ และขอหมายเหตุไว้ก่อนนะครับ นี่คือราคาเปิดตัวนะครับ แต่ราคาที่เขาขายจริงนะฮะตามท้องตลาดเนี่ยมันจะเพลากว่านี้สัก step หนึ่งเลย ส่วนการรับประกันอยู่ที่ สาม ปีเต็มครับ สรุปนะครับ แอล จี OLED เอ วัน เนี่ยถือว่าเป็น OLED ที วี เกรดเริ่มต้นที่ให้ความคุ้มค่าสูงมากเลยนะครับ โอเคว่าบางจุดเนี่ยนะฮะในด้านของสเปคเนี่ยมันอาจจะย่อหย่อนลงจากพวกรุ่นพี่ ซี วัน ไปบ้างนะครับ แต่ในมิติอื่นๆนะครับก็ถือว่าให้ความสมบูรณ์ได้ดีนะครับ ตามแบบฉบับของ OLED เลยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของราคานะครับนี่นะถือว่ามีความเร้าใจมากๆนะครับ ในบางทีเนี่ยถือว่าไป match นะครับกับพวก แอล อี ดี ที วี ตัวบนๆด้วยนะครับ แต่ว่าเพิ่มตังค์อีกนิดนึงเนี่ยจบที่ OLED ได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนนะครับมีลักษณะการใช้งานแบบนี้นะ เน้นดูหนังเป็นหลักนะครับ เล่นเกมบ้างแบบกรุ้มกริ่ม นี่ แอล จี OLED เอ วัน เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์เลยนะครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง แอล ซี ดี ที วี Thailand ของเราด้วยครับ สวัสดีจ้าสาวๆ